Hey yo.
นี่ตอนนี้ก็อยู่กับน้องโตโต้
สวัสดีครับ
มา ถ่ายรูปกันวันนี้วันอาทิตย์มีนัดถ่าย EVO10 ของคุณโอ๊กนะฮะตอนนี้ก็อยู่กันที่ ร้านเชอรี่ที่ แกนจามจุรีนะฮะ เป็นร้านเพื่อนผมเองเดี๋ยว เราเข้าไปพักกันก่อนนะฮะแล้วก็รอคุณโอ๊กมา ตะวัน มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยเช้าเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
มึงจะถ่ายแล้วมึงบอกมึงไง สัตว์
ไม่เอาความเลียวไง
เรียวเหรอ
เลียว
เรียว
นี่กินนี่ไปละ กาแฟ
มี welcome drink อีกครับ
ฮะ
welcome drink อ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อะออกคลิปไม่ได้ <laughs> แหม นี่
welcome drink อ่ะ
เช้ามาคุณตะวันก็ ต้อนรับด้วย ช็อตนี้เลย ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนไหมนะ <laughs> นี้เอารถมาเที่ยวเล่นใช่ป่ะพี่
ใช่ครับวันหยุดวันหยุดวันหยุด
วันหยุดนะเอามาอุ่นเครื่องเล่น
ใช่
อันนี้เป็นรถพี่หรือเปล่าไม่ใช่มั้ง
ไม่เอ่ยนามดีกว่า
ไม่เอ่ยนาม
ไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยนาม
เป็นรถนิรนาม
แต่ว่าอยู่ในความดูแลดีกว่า
อยู่ในความดูแล
ครับ
กำลัง เอามาขับเล่นแล้วก็เอามาอุ่นเครื่องว่างั้นเถอะพี่
ใช่ไม่ได้ขับนาน
วันนี้ก็พี่โอ๊คบอกว่าอยากได้อัลบั้มอีกสักอัลบั้มหนึ่ง
อีกสักคันหนึ่ง
อ๋อไม่เอาแล้วนะเข้าลิงอ่ะ
ไม่มีคันเนี้ย
ไม่มี <laughs> ไม่มีนะไม่เอาแล้วนะครั้งนี้แล้ว
ชัวร์ บอกเลยว่า ชัวร์คันเนี้ย
โอ้ครั้งก่อนก็กว่าจะได้ถ่ายก็
ดูแลอย่างดี
<laughs> ดูแลอย่างดีนะฮะคันนี้ไม่เอาเข้าลิงแล้วไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะคันนี้ service ตลอดครับ
service ตลอด
ใช่
รถเป็นปีอะไรนะพี่ตัวเนี้ย
รู้สึกจะ2010ครับ
2010แล้วเนาะมันเป็นEX หรือว่า EVO เลยพี่เนี่ย ดูยากนะ
เดิมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น EX แต่ว่า
EX ของบ้านเราใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเป็น EX ละสักชิ้นเลย
อ๋อสักชิ้นเลยก็คือแบบ มัน EVO หมดเลยอ่ะ EVO 10
ก็อย่างที่รู้กันว่ามันไม่มีรถแท้อะรถแท้มัน
หายาก
มัน คนมีก็ไม่ปล่อยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ก็เป็น item rare ไปอ่ะ
คนหาก็ไม่มีอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่า ใครทำสุด สุดจริงอ่ะ
เออ
เออตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็น
EX
EX ละ
ไม่มี EX เลยนะ
ไม่มีเลยครับ
ล้อ เบรก part โป่ง สปอยเลอร์ แล้วก็หลังคา
โครงหลังคามาหมด
เป็นโวหมดเลย EVO แบบ
เลยครับภายในก็
ภายใน EVO หมด
อ่า
ไปดู
<laughs> ลกนิดนึงดูข้างหน้าดูข้างหน้า
ไม่เป็นไรดูด้านหน้าก่อน นี่ฮะ เร่งแสง EVO หมดเลยเนี่ย แผงประตูเบาะนี่เบาะ Recaro อันนี้เป็น Paint Chip นะพี่
ใช่ครับเป็นอาชีพโรงงาน โรงงานหมดเลย
โรงงานหมด
ใช่
ขับมันไหมเวลาขับอ่ะมัน feel มันเป็นไง ต่างจากรถปกติป่ะ
โห คือมันก็ดีอ่ะแต่เราก็ ขับหล่อๆดีกว่าไม่ได้เน้น performance ที่มันเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยขับ
อ๋อ
สบาย
เกือบ 100% แล้วมั้ง กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ ที่พี่บอกผม
ๆ 98แล้ว
98
เหลืออะไรอ่ะเหลือ อะไรดีอ่ะ
เหลืออะไร <laughs> เหลืออะไรที่ยังเป็นยังของเดิมอ่ะ
เหลืออะไรดีวะ เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆแหละพวก
ดูอ่ะ เปิดห้องเครื่องดีกว่า นี่ ตัวเครื่องก็ EVO แล้วอ่ะ
ใช่
คือแบบ กริปนะ ถ้าลงแว็กดำอีกหน่อยก็คือแบบเนียบเลยอ่ะ รถ
ใช่อันนี้
ก็เหมือนรถ restore เลยอ่ะ
ไม่ได้เตรียมอะไรมา
มีขนาดมีลิ้นหน้าคาร์บอน คาร์บอนแท้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ 6D นะ ไม่ใช่ 6D นี่
ดูงานผมด้วย
วาลิแท้นะ นี่
ประมาณนี้ประมาณ
โอ้สุดหมด ตะกงตะแกรงนี้
ก็เป็นงานเพียวนี่ไงนี่ไงเพียวคาร์บอน
นี่ อันนี้นี่เพียวเลย นี่เพียว ร้อนไว หายไวนะฮะ อันนี้ก็อาจจะมีต้องเก็บนิดหน่อย
ใช่ครับ ใช่อย่างที่บอกอะมันเหลืองานนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆที่ต้องเก็บ
ไม่
นะครับ
ก็คือตามสไตล์รถซิ่ง
ใช่
โอ้ เครื่องร้อนนะ เครื่องร้อนมาก
ตากแดด
ตากแดด ตากแดดด้วยนะ ฝากระโปรงคาร์บอนอีก ร้อนไว เย็นไว
<laughs> ร้อนไวเย็นไว
เบานะฮะ แล้วก็ไม่มีดึง สลิงในรถนะ
ไม่มีเลยครับ
ก็เป็นแบบ
ล็อกหูล็อกเลย
หูล็อกเลยนะตัวนี้
ใช่
คือได้ไปก็หล่อๆเลย
ใช่
ตอนนี้ก็ เหมือนว่ามีคนฝากพี่มาดูแลเนาะ
ใช่ครับ
ฝากมาดูแลแล้วอยู่ในความดูแล
ฝากดูแล
คนเจ้าของอาจจะไม่ว่างแหละ
ใช่
<laughs> ไม่ว่างขับ
ใช่เขาไม่ค่อยมีเวลา
ไม่มีเวลาขับก็เลยฝากพี่มาดู เอาพี่โอก็เอารถมา
มาบ่อยก็สลับมา
มาบ่อยสลับมา
ออกบ้าง
คือมีรถใหม่ๆก็จะเอามาถ่ายรูปตลอด
ใช่
นี่อาจจะเป็นคันแรกที่ไม่ได้กินข้าวลิงอ่ะ
ไม่มีผมบอกเลยคันนี้ผมชัวร์มาก
<laughs> ชัวร์ชัวร์ทุกคันที่มานี่เข้าลิงหมดเลย
ใช่ครับ คันอื่นๆก็ลุ้นๆเอา
<laughs> อย่างล่าสุดเบนซ์
เบนซ์ก็ เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบยานแม่แล้ว
เออ
ดีนิดเดียว
นิดเดียวอีกนิดเดียวแหละจะถ่ายรูปอยู่แล้ว ถ่ายอีกทีก็บ่ายสอง <laughs> ถ้าใครเห็นอัลบั้มผมว่าจัดไปแล้วเบนซ์คันนั้น อันนี้ชัวร์แน่นอนเพราะว่าเป็นรถใหม่เนาะรถใหม่รถปีใหม่
รถใหม่รถใหม่เครื่องมันใหม่กว่าเทคโนโลยีมันใหม่กว่า
คือชัวร์ชัวร์แน่นอน
ชัวร์กว่า ใช่
โหถ้าสมมุติว่าสมมุตินะ
ครับ
ถ้าปล่อยนี้โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยถ้าสภาพนี้
ยังไม่รู้ ยังไม่กล้าบอก
ตีราคาไม่ได้เนาะ
ยังไม่กล้าบอก
ราคานี้ก็คือแบบ
ใช่
ไม่รู้ว่าต้องมาดูสภาพเองอ่ะ คือถ้ามาดูด้วยตาตัวเองอ่ะมันตีราคาไม่ได้จริงๆนะคันเนี้ยมันเนี้ยบหมดเลยอ่ะ
ใช่
อาจจะมีบางจุดเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีแก้สีเสยก็
ใช่ครับ
เป๊ะหมดไม่มีรอยเลย
คันนี้บอกเลยว่า แทบจะจอดห้องแอร์แล้วอ่ะจริง ถ้าไม่วิ่งถ้าไม่ช่วงนี้ใช้บ่อยหน่อย
ก็คือ อ๋อ
ใช่ ถ้ามันก็เทียบห้องแอร์แล้วอ่ะเอาจริง
จอดเป็นกาลาดก็ได้นะเป็นรถโชว์ถ้าใครชอบ
ใช่
EVO นะ ใครเซียน
อีกอย่างมันดูแลง่ายด้วย
ถ้าสมมติว่าใครเซียนจริงๆอ่ะอยากได้
มา
<laughs> ก็มา
มาได้เลย <coughs> ได้เลยราคาก็หลังไมค์
หลังไมค์
หลังไมค์
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคนที่แบบไม่รู้จริงๆไงพี่แบบว่าเป็น
ครับ
EX หรือ EVO จะสังเกตได้ที่ไหนมั้ง
สังเกตได้ที่ไหนบ้าง
คร่าวๆคร่าว
แว็บแรกเลยหลังคา
ๆอ่า
นะครับหลังคาของ EX มันจะมีสันมีคิ้วขึ้นมา
นี่ถ้าใครไม่เห็นนะครับ
ใช่
นี่จะเป็นสันเป็นคิ้วนี่นะ
จะเป็นสันขึ้นมา ใช่แต่ถ้าเป็น EX มันจะเรียบ
เป็นเรียบไปเลย
มันจะเรียบไปเลย
อ๋อ ก็เหมือนทำเป็นแบบ aero นะ aerodynamic นิดนึง
ใช่ อันนี้เราดูภาพลักษณ์ก่อนนะ
ภาพลักษณ์โดยรวม
โป่ง หน้าหลัง
โป่งใช่ไหมพี่
จะมีสันโป่งเพิ่มขึ้นมา
ตรงนี้
นะครับ แล้วก็สันโป่งหน้า
อันนี้เป็นของ EVO เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ติด เป็นของแก้ม EVO มาเลยนะฮะ
มันคือ
มีสัน
ถ้าเรายังดูภายนอกอยู่นะแต่ถ้ามาดูที่ชิ้นงานจริงๆอ่ะมันจะเป็นอลูมิเนียม
ดูเฉพาะภายนอก อ๋อ
นะครับมันจะเป็นอลูมิเนียม
ต้องลองเคาะดูนะ แต่อย่าไปเคาะมั่วๆนะ เจ้าของมาตีหัว <laughs> อย่าไปเคาะเล่นมั่วๆ
ก็ใจเย็นๆแล้วกัน
ก็แบบเอาไปดูตาเปล่าก็ได้นะ
ใช่
แล้วก็ กันชนหน้าล่ะ
กันชนหน้า
ดูออกไหมพี่
ถ้าว่าดูออกไหมก็ดูออกนะเพราะว่าของ EX มันจะไม่ ชิ้นมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้พวกช่องลมต่างๆมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ก่อนหน้านี้พี่บอกว่ามันจะมีตรงนี้เนาะจากโรงงานมาเลย ป้ายทะเบียน
ใช่ มันจะมีจุดยึดมาให้เลย
อ๋อ คือเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ป้ายทะเบียนจะมีเจาะด้านข้าง
สังเกตว่ามันจะมีพวก ลูกยางรองอยู่เห็นไหม
อ๋อ
มาเดิมๆเลยนะครับมาเดิม
นี่คือก็จุดสังเกตคร่าวๆของตัว Evo ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ที่เห็นชัดๆนะ ที่เห็นชัดๆใช่ใช่ใช่
ที่แบบว่าเขาย้ายของเกือบเต็ม ถ้าหาแบบว่าหาแท้เลยในบ้านเราจะมีไหม
มีแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ออก
อืมคนก็ไม่ค่อยปล่อยกันเนาะพี่
ใช่
สามก็ไม่ปล่อยแล้วมั้ง
คือถ้า
Evo 3อะไรมั้งเนี่ย
<coughs> ต้องเป็นคนที่ชอบ EX เลยนะ
อ่า
ชอบโว10เลยอ่ะเพราะว่า
อ่า
ทรงมันก็อ่ะ ที่มันผ่านๆมาก็แบบ6 7 8 9อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งที่แบบเออโอเคเราเข้าใจเราซิ่ง90ใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แต่พอมาเป็นโว10ปุ๊บเนี่ยรถมันดูโฉมใหม่รถมันดูแบบ ปีใหม่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ก็จะเป็นไฮเทคโนโลยีไปเลย
ใช่ใช่
ก็คือแบบเต็มแล้ว
คือถ้าคนที่ชอบเลยเนี่ยอ่ะ10เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนขับสบาย
อือฮึ
แอร์เย็นเกียร์เป็นออโต้ paddle shift
เฮดชิปตกมัน
อ่า ใช่
กระชาก
ไฟหน้าออโต้ระบบภายในแอร์เป็นออโต้หมด
เร้าใจ มี cornering light ด้วยนะฮะเวลาเลี้ยว
ถูก ก็จบกว่า
ก็ จบกว่า
ใช่
มาดูภายในอีกทีหนึ่ง
เบาะเดิมโรงงาน
อืม นี่ก็คือเดิมๆจาก
เบาะสเปคเดิมโรงงานนะครับหน้าหลังเป็น Alcantara Recaro
Alcantara นะฮะไม่ใช่เป็นแบบผ้าโง่ๆอ่า
ดูลายเบาะข้างหน้านะ แล้วดูลายเบาะข้างหลัง
นะฮะโฟกัส อ่า
แล้วดูลายเบาะข้างหลัง มันจะเป็นลายเดียวกันเห็นไหมครับ
อ๋อเป็นลายเดียวกัน
ใช่มันจะเป็น texture เหมือนกันเลยใกล้ๆ
อืม คือครบทั้งหน้าหลังเลย
ใช่ ผมก็เป็นผมญี่ปุ่น
ผมเนี้ยผมญี่ปุ่น อ่ะไม่ญี่ปุ่นได้ไงดูจากป้ายเลย
ก็ เอาเข้ามาหมดแหละ
อืม
ก็กะ
จอก็เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เนี่ยนี่ไง
ใช่ครับจอภาษาญี่ปุ่น
จอญี่ปุ่นด้วย
วิทยุเป็นญี่ปุ่น
อย่างนี้ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> รู้เรื่อง
รู้เรื่อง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 มันก็มีบางอย่างที่มันเออเราพอที่จะแบบ
อ๋อ พอดูไถ่ๆไป
เข้าใจได้เออ
กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าหมดเลย
ใช่ครับใช้งานได้หมด
โอ้แต่ชอบมากล้อก็สวยอะล้อแบบอื้อหือ แหมหมด
เลอะเลอะหน่อยไม่ได้
เลอะๆหน่อยอะก็เป็นธรรมดาขับรถมา เดี๋ยว ตอนนี้ก็ เที่ยงเที่ยงอากาศร้อนมากเดี๋ยวเราพัก กันสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งกินข้าว
ข้าวก่อนเดี๋ยวไปโรลลิ่งกันต่อ
เจอกันอีกที
ก็แวะพักร้อนกันเรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อ อีก location หนึ่งนะ ร้อนมาก ตอนนี้ก็แดดเริ่มเบาลงละ เมื่อเช้านี้ร้อนมาก ตอนนี้เวลาก็ประมาณ4 โมง เดี๋ยวไป rolling กันต่อฮะกับ EVO 10 นะฮะ
Hey yo. Hey yo. Hey yo.
นี่เรามาถ่ายกันอย่างทุลักทุเลมากนะ เอา EVO 10 มา ลงดินแบบโอ้โห เป็นเนินแบบ สูงมากนะเป็นมุมที่แบบว่าสวยมากเลย แต่ว่า เมื่อกี้ล้อหลัง EVO 10 ลอยไปทีหนึ่ง ก็มีหวาดเสียวกันนิดนึงนะ
ตกเลย
รู้สึกไงกับ location นี้ฮะคุณโอ๊ค
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ล้อลอยเลยอะ แสงกำลังดีนะ แสงช่วงเย็น4 โมงเนี่ยกำลังดีเลย เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายที่เราจะถ่ายกันแล้ว ก็มีน้องโตโต้มาถ่ายด้วย อัลบั้มก็จะลงในเร็วๆนี้นะฮะ อาจจะลงก่อนคลิปเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวก็จะ แสงเริ่มตกละ แสงเริ่มพระอาทิตย์เริ่มไม่มีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายเสริม ถ่าย rolling เสริมกันหน่อย มันก็มีรถพี่หมูมาด้วยนะ แล้วก็มีรถน้องเกมจอดอยู่นู่นเลยฮะ อยู่ไกลเลย เดี๋ยวก็จะ ถ่าย rolling เสริมแล้วก็กลับบ้านกันแล้วฮะ เดี๋ยวข้างหน้าจะไปถ่าย รถอะไรต่อก็ติดตามได้ในช่องเพจ Apex Photographer นะฮะ ใน Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว จะไปที่ไหนต่อก็รถอะไรต่อ ติดตามกันได้นะครับผม
ติดตามได้นะครับผม
บายครับ
บายครับ